สวัสดีครับหมอรำมาแรงมาแล้วครับพี่น้องครับ นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาอิงเพชรบานแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับ พลังรักพลังเงียบพลังบวกของสาวน้อยเพชรแพงทุกๆท่านครับ พี่น้องครับมืออื่นนะครับมีข่าวมีข่าวว่า เป็นงานคอนเสิร์ตของพี่ไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ จัดอยู่เวิร์คพอยต์นะครับเนาะ ก็นานๆครับคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปทางช่อง ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ เพิ่นก็สิมีคลิปของน้องแรนไปสัมภาษณ์น้องอิงครับ ตอนนั้นน้องแรนเคยชวนอีหลาวอุ้งอิงนะครับมาขึ้น เวทีของคอนเสิร์ตนี่นะเวทีคอนเสิร์ตของพี่แรนเนี่ยมื้อนี้ ซึ่งจะขึ้นมื้อนี้นะครับประมาณบ่ายโมงนะครับนอนอยู่ทางเวิร์คพอยต์นะครับ นะครับเนาะ พี่น้องคิดว่า อีหลาวอุ๋งอิงสิได้มาป่ะครับ รับเชิญงานของคอนเสิร์ตพี่แรนนะครับมื้อนี้ครับอยู่เวิร์คพอยต์ครับสิบสามพฤษภาคมครับ นะครับคิดว่าได้มาป่ะครับ อ่าได้ลุ้นกันแน่นอนครับ นะครับ คอมเมนต์มานะครับคิดว่าได้มาบ่นะครับคอมเมนต์มานะครับ ครับ ก็ เรื่องต่อมาครับเรื่องของมาไล่ของอีหลาเองครับนะครับ มาไล่ปิดฤดูกาลครับฤดูกาลนี้ครับในวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้ครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มาไล่ปิดฤดูกาลนะครับเนาะ ก็สามารถ เข้าไปให้กำลังใจทางช่องพอการแชร์ได้ครับพอการแชร์ระเพิด Official นะครับเนาะการแชร์ระเพิด Official ครับเพิ่นไล่ สองทุ่มทุกมือครับมือละชั่วโมงครับพอการแชร์ครับเพิ่นไล่ครับ มาไล่ปิดวงตอนนี้น่าจะแสนกว่าคะแนนแล้วนะครับเนาะตอนนั้นไล่มาสองมือกะ ปาเข้าไปนะครับสองอ่าแสนกว่าคะแนนแล้วครับเนาะโดยความรักความแพงของพ่อฮักแม่ฮักตั้งแดนพ่อฮักแม่ฮัก ทั่วประเทศพ่อฮักแม่ฮักทุกๆครั้งนะครับที่บอกให้อีหลาครับแสนกว่าคะแนนแล้วนะครับเนาะ นะครับเข้าไปให้กำลังใจทางช่องพอการใช้รำเพิ่น Official ได้ครับ เราไล่สด ทุก มือนะครับสองทุ่มนะครับเนาะถึงสามทุ่มประมาณนี้ครับโดยประมาณนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับประมาณนี้แหละครับนะครับ แล้วก็มืออื่นนะครับเด้อสำหรับบอโจเพิ่นก็สิไปตรวจหนังคายอ้ออยู่กรุงเทพฯแล้วครับตรวจให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ นะครับเพื่อก่อนออกฉายนะครับ ตรวจให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ครับ นะครับเนาะนะครับ นะครับ งานคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกแปดนะครับเนาะ นะครับ สำหรับงานคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรแพงยี่สิบแปดมิถุนายนหกแปดครับตรงกับวันเกิดบอสโจพอดีนะครับเนาะ นะครับสุดพิเศษก็คือรับเชิญโตเกียวมิวสิกเต็มวงทั้งสองงานนะครับเนาะ นะครับ ห้ามพลาดเลยครับมีกลุ่มปิดแน่นอนครับไลฟ์สดมีกลุ่มปิดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง หมอลำมาแรงครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไปด้วยครับหมอลำมาแรงครับมีเรื่องราวดีๆสีมาเรา
ร้องไปเลยดอกร้องไป
ให้พี่น้อง เดี๋ยวเราฟังรับชมอีกต่อไปกับกดติดตามไปครับสวัสดีครับผม